สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ มื้อนี้ สาวนครพาเลาะสิพาพี่พาน้อง ไปใส่ตุ้มกุ้งครับ ตุ้มกุ้งตุ้มปลาซิวครับพี่น้องเบิ่งที่ผมเตรียมตุ้มไว้เรียบร้อยแล้วครับ เหยื่อผมกับ ขัวครับ เป็นเหยื่อห้ามขัวพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับผม เบิ่งใกล้ๆนี่ครับ เป็นห้ำที่เฮาขัว มันสิมีห้ำ กับหัวอาหารปลาดุกเนาะครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับ แล้วผมก็ขัวแล้วก็เอามาใส่น้ำจักหน่อย ก็ให้มัน จับกันครับ จับตัวเป็นก้อนครับ เวลาอย่างนั้นถ้าปั่นจังซี่ให้มันอยู่ได้ครับพี่น้อง ผมขัวมาเรียบร้อยแล้วครับมาถึงขั้นตอนการเตรียมแล้วครับพี่น้อง อันนี้ผมก็จะเอาอันนี้มาห่อครับ ผมมีอยู่ ตุ่มมีอยู่6หลังครับเขาก็สิเฮ็ดประมาณ6ก้อน จริงๆอันถ้าเพิ่นเฮ็ดเหนียวก็นี่ได้แห่งดีครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นน้ำนิ่งครับบ่เป็นหยัง ถ้าเกิดเป็นน้ำไหลเราต้องเฮ็ดให้เหนียวกว่านี้ครับเราต้องใส่ อันหัวอาหารปลาดุกหลายกว่านี้ครับ แล้วก็ใส่ ไข่น้ำครับลืมผมใส่ไข่ไก่ด้วยครับหน่วยหนึ่ง แต่ถ้าปกติหลายปานนี้เราต้องใส่ไข่ไก่2หน่วย มันจังเหนียวครับ อันนี้ผม ใส่หน่วยเดียวครับ หน่วยเดียวแล้วเราก็ปั้นแบบนี้ครับพี่น้อง มันก็บ่อยากจับปานใดเด้อครับ แต่ว่ามันเป็นน้ำนิ่งครับ เป็นน้ำไหหน้า ผมเสียไปใส่ปลาซิวกับกุ้งไหหน้าครับ นี่ มันก็อยู่ได้แหละครับซ้ำนี้ ใส่ทั้งหมด6หลังนะครับเนาะ มาถึงขั้นตอนวิธีการใส่เหยื่อครับพี่น้อง เข้ากับใส่ข้างล่างแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวก็ย้อนลงไปจักหน่อยเพราะว่าเข้ากับ เอาหางในจุ่มกันไว้ครับ แล้วก็มัด ครับบ่ให้ปลาออกแล้วก็บ่ให้เหยื่อเขาไหลไปใส่น้ำครับ นี่ครับพี่น้องนี่เสร็จแล้วหนึ่งหลัง นะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วหนึ่งหลังครับ ไปครับพี่น้อง ได้เวลาออกหากินแล้วครับเฮาอยากกินอันใดเฮาก็หา อันนั้นมากินครับพี่น้องยามตามบ้านเฮา ตามบ้านนอกเฮาแบบนี้แหละครับเฮาอยากกินกุ้งเฮาก็ไปหาใส่กุ้งมา อยากกินปลาก็หาใส่เบ็ดครับผม ลองใส่ในสระเบิ่งนะครับเนาะ แต่ว่าน้ำมันจะลึกจักหน่อยครับตัวนี้ มันจะหาใส่หม่องตื้นๆเพราะว่า ย่านปลาซิวมันบ่เข้าครับ ครับทะลึกหลายนะ นี่ โอ้ยังจมอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่มีปล่องหายใจนี่ผมย่านปลาซิวย่านปลาตายครับ เอาลองมึงครับผม ลองดูลองดู หนึ่งสองเอ้ยเชอะ โอเค หลังที่สามครับ เรียบร้อย หลังที่สี่ นี่ ครับ ครับผมเฮาก็ใส่ครบหกหลังแล้วครับบัดนี้เฮาก็ถ่าแค่มื้ออื่นเช้าเฮาจั่งมายามเนาะครับเนาะ ครับ เฮาก็ใส่ครบหกหลังแล้ว บัดนี้ ก็ถ่าแต่มื้ออื่นเช้านะครับ พี่น้องเนาะเฮาจั่งมายามนำกันครับ ตอนเช้าพู้นล่ะครับผม มันสิได้หรือบ่ได้มันสิเข้าดีหรือบ่เข้าดีครับจั่งถ่าเบิ่งเนาะครับ ผมว่าเทื่อนี้ผม พาพี่พาน้องมาใส่ น้ำไฮ่นาน้ำสระ เทื่อหน้าผมสิพาพี่พาน้องไปใส่น้ำโขงครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำโขงลงแล้วครับแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงลงแต่ว่าน้ำยังขุ่นอยู่บางเทื่ออาจสิมีกุ้งครับผม นะครับเฮามาลุ้นน้ำไฮ่นาก่อนนะครับเนาะ คืนเช้าเจอกันไหมครับผม ครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ ฝนก็หยุดแล้วครับวันนี้ ตอนนี้ก็8 โมงกว่าแล้วครับ ฝนหยุดแล้วเฮาสิพยายาม ตุ้มกุ้งตุ้มปลาซิวกันครับพี่น้อง เบิ่งดูว่ามันสิมีอยู่บ่ครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ หากระเซ้าวังนี่แหละครับนี่ วัง8 โมงครึ่งนี่แหละครับจังเซ้า เซ้าปุ๊บผมก็ออกมานี่แหละครับ ไปครับพาไปลุ้นไปชมน้ำกันครับผมว่ามันสิ เข้าให้เฮาอยู่บ่ครับฝนตกค่ำแหละ โอ้ โอ้ ได้หลายครับพี่น้อง หลังที่สองของเฮาครับ โอ้ ปลาหลายครับ ปลาหลายอยู่ เข้าดีครับ เข้าดีครับ นี่ หลังที่สองครับพี่น้อง โอ้ หลังที่สองครับ ไม้สะพานเพิ่นก็หักครับ สะพานหัก สะพานหัก โอ้ ปลาทู ทีเด็ดครับพี่น้อง ปลาโท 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 นี่ หลังที่สามของเฮาครับ หลังที่สามของเฮาครับพี่น้อง โอ้ หลังนี่หลังเดียวคุ้มเลยครับ โอ้ แสดงว่าเหยื่อเฮาใช้ได้ครับผม แตกสวดๆ เลยครับพี่น้อง มีหอยสองหน่วยกับปูตัวหนึ่งครับ โอ้ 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 นี่ครับผม ปลาซิว ปลาซิวสดๆ ครับ ปลาซิวสดๆ ไหนดูสิ โอ้ อันนี้บ่มี อันนี้มีแต่กะปูครับพี่น้อง <laughs> โอ้ อันนี้มีแต่กะปูกับหอยครับ ปลาซิวน้อยเดียว อึ๊บ เอ้ย ปลาซิวน้อยเดียว พี่น้องครับ เบิ่งกะปูครับ กะปูเต็มมาเนี่ยครับ มีแต่กล้ามใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ปลาซิวบ่ปานใดครับ แต่กะปูหลายครับ กุ้งบ่รู้ว่ามีบ่มีครับผม นี่ครับ กะปูครับ มันๆ ครับผม เอาไปเอาะ เอาไปอ่อมครับ กะปูนี่ก็สุดยอดครับผม เหยื่อก็บ่หมดย้อน เอ้ย โอ้ ก็พอได้อยู่ครับพี่น้อง โอ้ กุ้งหลายด้วยนี่ครับ กุ้งหลายอยู่ครับ กุ้งหลายอยู่ แต่เพราะว่าน้ำมันลึกมันเลยบ่ค่อยเข้าครับ หลังที่ห้าของเฮาครับพี่น้อง นี่ครับ กะปลาบ่หลายปานใดครับ แต่ว่ากุ้งมีอยู่ครับ เต้นดองๆ ดองๆ ครับข้างใน นี่ครับพี่น้อง กับกะปูตัวหนึ่งครับ นะครับเนาะ นี่ที่เด็ดครับพี่น้อง ที่เด็ดครับนี่ เอ้ย ครับ ที่เด็ดครับ ครับ ที่เด็ดครับพี่น้อง ทีเด็ด ทีเด็ด ทีเด็ดครับผม ปูกะปู ครับ ตัวนี้ ทีเด็ดแล้ว โอเคครับ เข้ามาได้ หาได้นำหลังนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ สดๆ เลยครับ เมื่อกี้กำลังดิ้นเดี๋ยวๆ ครับผม บัดนี้เราก็มาชมผลงานเช้านี้ของเฮาครับ ผลงานตุ้มเช้านี้ของเฮาครับผม มาเบิ่งกะปูก่อนนะครับเนาะ ครับ กะปู เห็นหรือเปล่าครับพี่น้อง หลายอยู่ครับ กะปูช่วงนี้ก็กำลังมันครับ พอดีอ่อม พอดีเอาะครับผม แล้วก็นี่ครับผม ปลาซิวครับ สดๆ ครับ กำลังดิ้นเดวๆ เดวๆ ครับผม ได้หมกใหญ่หนึ่งอยู่ครับ หมกหม้อใหญ่ๆ ครับ ใส่ผักอีตู่หอมๆ ครับพี่น้อง นี่ ก็ได้หลายเด้อครับ นี่ บ่ผิดหวังครับผม สำหรับเช้านี้ ครับ บัดนี้ผมก็จะต้องขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้แล้วครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเฮานำเลยเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีไปกับปลาซิวนี่แหละครับผม มันหมาน มันหมานครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการชมครับผม